Tech on Time สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีกันเช่นเคย ช่วงนี้จะเป็นกลไกแบบง่ายๆ ที่เราจะแนะนำครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่ขาดน้ำครับ อย่างที่เราเรารู้กันครับ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายที่ต้องการในแต่ละวัน แต่ว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนั้น บางทีมันช่างยุ่งยากครับ น้ำดื่มวิเทล น้ำดื่มบรรจุขวดจากประเทศฝรั่งเศส ร่วมกับเอเจนซี่โฆษณาอย่างโอกิวีปารีสวิจัยพบว่าชาวฝรั่งเศสในวัยทำงานกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นดื่มน้ำไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน จึงได้มีการออกไอเดียให้ช่วยได้รับน้ำได้อย่างไม่ขาด โดยเปลี่ยนฝาขวดน้ำวิเทลจากฝาขวดธรรมดาที่มีแค่หน้าที่เปิดปิดขวดให้เป็น Refresh Cap ฝาขวดของเจ้าตัวนี้อัจฉริยะ สามารถเตือนให้ดื่มน้ำได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้กลไกอะไรมากมาย เพียงบิดไปที่เลขศูนย์เมื่อครบหนึ่งชั่วโมง ฝาขวดก็จะยกธงแดงตึ้งขึ้นมา เพื่อให้เราสังเกตได้ง่าย หากว่าเป็นธงแดงเมื่อไหร่ นั่นคือเวลาที่ควรจะดื่มน้ำ เพื่อที่จะช่วยให้ระบบของร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ สร้างความสดชื่นให้แก่ร่างกาย ในขณะเดียวกันหากว่าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ อาจเกิดอาการปวดหัว มึนงง อ่อนเพลีย เลือดข้น ทำให้หัวใจทำงานหนักในการสูบฉีดเลือด และก็จะมีผลเสียอื่นๆที่ตามมาอีกมากมาย Tech on Time.